ออกมาเป็นเม็ดสีสวยๆแบบนี้อ่ะ
อืม ค่ะ
สีเขียวนี่ค่ะ วันนี้ตะกร้าเรามี 3 ตะกร้าด้วยกันนะ
ใช่
ค่ะ
วันนี้ราคาคือก็หลังเที่ยงคืนแล้วเนาะ
อ่
ค่ะ
อยากจะบอ
า
I love TikTok
กว่าถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะทุกคนเพราะจริงๆทางพี่เหมยแล้วก็ Jade for You เนี่ยคือหยกไม่ต้องพูดถึงเรื่องคุณภาพดีอยู่แล้วมากกว่า 40 กว่าปีเกือบ 50 ปี
ใช่
ที่
อืม
ค่ะ
ทำเรื่องนี้ตอนที่เจสซี่ไปหาพี่เหมยพี่ไผ่พี่ไม้ที่เชียงใหม่เนาะ
ค่ะ ใช่
ก็จะมีคุณย่าด้วยใช่ปะคะ
คุณย่ามามิเจ
คุณย่า
ใช่ค่ะ
ที่ทำอยู่ด้วยดังนั้นเรื่องเจดคือชำนาญอยู่แล้วไม่ต้องถามเรื่องคุณภาพอะไรเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ตอนนี้วันนี้เรามี
วันนี้
3 ตะกร้านะคะยังไม่จับเวลาแต่จะมาเล่าก่อนนะคะว่าประวัติของ
ค่ะ
Jade for You ประมาณไหนก็คือเหมือนที่พี่พลอยบอกเลยคือเดย์จะไปดูยกที่ต่างประเทศที่ อย่าถามเดี๋ยวจะไปต่อที่ไหนที่จีนจะ
ค่ะ ที่แคนาดา
อ่า
ไปดูทั่ว
กัวเตมาลา
กัวเตมาลา
กัวเตมาลา China
แคนาดา
Canada แล้วก็เหมือนที่ทุกคนเห็นในช่อง
ค่ะ
TikTok นะคะก็คือจะเป็นก้อนเลยแล้วก็พี่ไม้เนี่ย
เซียนหยกค่ะเซียนหยกคนไหนคะ
เซนหยกอยู่นี่
ใช่
เซียนหยก
ฮะมาเลยสวัสดีครับ
นี่นะคะพี่ไม้ก็จะไปดูแล้วก็ไปทำให้หยกแตกเพื่อจะเอามาทำเป็นแบบนี้และอยากจะบอกหยกมีหลายเกรดมากๆวันนี้นะคะเรามีหลักร้อยไปถึงหลักเกือบหมื่นแต่ราคาเดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกแต่ราคาคือ
ค่ะ ปัง
ปัง
สำหรับไลฟ์นี้โดยเฉพาะ
และแค่ตอนนี้อยากให้ทุกคนมีหยกนะคะเพราะว่าหยกเนี่ยมันมากับความเชื่อด้วย
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่เหมยอธิบายดีกว่าว่าแต่ละสีแต่ละคุณภาพเนี่ยความเชื่อมันมีอะไร
อืม ดีครับดี
อ่ะโอเคนะคะ
ลุย
วันนี้นะคะ Jade for You นะคะ ดีใจมากนะคะที่ได้มาเข้าไลฟ์ของคุณเจนนี่นะคะ แน่นอนว่าเราจะเอาหยกคุณภาพดีๆ แบบก้อนหัวไม้มาลงงานกัน แน่นอนว่าหยกเนี่ยมันเป็นของอัญมณีทรงคุณค่าเนาะ
อืม
ตอนแรกว่าจะมาบ้านคุณเจนนี่เนี่ยเรากำลังคิดว่าเฮ้ยมันจะมีแบบ volume ใหญ่ๆหรือเปล่า ปรากฏว่าวันนี้เราเอามาแบบหลักพันหลักหมื่นเส้น
ค่ะ
วันนี้นะคะหยกที่เราเอามามีสีเขียวค่ะ และนี่คือสีเขียวเป็น nephrite นะคะ จากแคนาดานั่นเอง คุณไผ่เป็นคนไปประมูลก้อนมันเองนะคะไซส์6มิลนะคะ แล้วก็มีสีดำด้วย ซึ่งเราเอามา2ไซส์ 6 มิลกับ10 มิล 2 เส้นนี้เป็นอะไรที่เราขายมาตลอดตั้งแต่ขายมาอยู่ในตลาด 46 ปีแล้วนะคะดังนั้นวันนี้เราเอาตัวที่เรียกได้ว่าฮอตที่สุดที่เราแบบว่า
อืม อืม
ทำเขาเรียกว่าลูกค้าชอบละกัน ลูกค้าสนใจละกันนะคะ ลูกค้าแบบว่าเปิดใจรับของ Jade for You 2 เส้นแรกเอามาแนะนำให้กับสมาชิกแบบว่าคนที่อยู่ในไลฟ์ของครอบครัวของคุณเจนนี่ให้ได้รู้จักหยกกัน และนี่คือหยกที่มีเขาเรียกว่าพลังละกัน
พลังใช่
สีเขียวคืออย่างนี้
Money money ร่ำรวย
เราอยู่เต้นเพลง Money เลยสิ
อ่า
Money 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 อ่ะ
Money money
เต้นไม่ได้
อ้าว
อ้าว
อ้าวสีดำก็คือความสำเร็จ
ค่ะ
สำเร็จ
สำเร็จ
สมเสร็จสมเสร็จ
สำเร็จสำเร็จ
success
สำเร็จนะคะสำเร็จนะคะ
สำเร็จนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แน่นอนว่าเราก็อยากที่จะเอาอะไรที่มันแตกต่างนิดนึง ให้แบบว่าให้หลาย ๆ ท่านได้เห็นว่าหยกก็สามารถทำได้แบบนี้เหมือนกันนะคะ คือทำให้มันดูวัยรุ่นมากยิ่งขึ้นเท่ใส่ไปไหนก็แบบว่าแตกต่างนะคะ
อืม
และนี่เป็นดีไซน์ของคุณไม้เซียนหยกและคุณไผ่นั่นเองนะคะ ของ Jade for You ค่ะพี่ๆค่ะใครมาจาก
อืม
Jade for You รวมพลังของหัวใจสีเขียวๆให้พี่ๆแบบว่าด้อมหยกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เผ่าหยกของเรานิดนึงนะคะ วันนี้เดี๋ยววันแน่นอนว่าพี่จะทำราคาพิเศษให้ละกัน
อืม
ได้เลยค่ะแม่
และแน่นอนว่า หยกเนี่ยมันจะมีหัวไม้มันจะมีคุณภาพสูง วันนี้เราจะเอาแบบเกรดแบบว่าสูงๆ
จ้ะ
อืม
มาให้ เป็นตะกร้าที่เราปักอยู่แล้วเราขายราคานี้มาตลอด
ค่ะ
แต่วัน
จ้ะ
ค่ะ
นี้มาบ้านคุณเจนนี่ขอแบบจัดแบบพิเศษนิดนึง ขอจัดแบบว่าคุณภาพแบบว่าเกินเกินนิดนึง
ได้ค่ะ
ค่ะ
คุณภาพแบบหลักพันเอามาให้ในราคาพิเศษแน่นอนว่ากดตรงนี้ได้เฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวของคุณเจนนี่แม้แต่
จ้ะ ได้ค่ะ
Jade for You เองเราไลฟ์มาประมาณเข้าปีที่ 7 ปีที่ 8 เรายังไม่เคยให้ราคานี้เลยถ้าพร้อมหรือยังคะคุณบูม
จ้ะ แม่เอาราคามาเลยขอจึ้งจึ้งจิตใจเลยค่ะแม่
เอาราคานะคะคุณบูม
ทุกคนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งกด
โอเค เรา ได้เลยค่ะ
เจซี่
อย่าเพิ่งกดแป๊บหนึ่ง
เออ
จะบอกว่าหยกเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่หมดเทรนด์จะกี่ปีกี่ปีหยกมันเป็นอัญมณีเขาเรียกว่าอัญมณีที่
ได้ค่ะ จากสวรรค์
จากสวรรค์เลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
จากสวรรค์เลยลอยลงมาจากฟ้าเพื่ออยู่ในมือ
ค่ะ ใช่
สคบ
คุณ
อยู่สคบอยู่ตรงนู้นเห็นไหมนะ
โอ้ เออเออ
เออผู้ปกครองอยู่ตรงนั้นค่ะเจซี่
I love TikTok
I love TikTok.
yes
Anyways จะบอกว่ามันไม่ตกเทรนด์ so even if you ซื้อบางที
ค่ะ
jewelry เนาะเราพูดถึง jewelry โดยรวมละกัน ถ้าใครไม่รู้แบบ history ของหยกไม่เป็นไรนะคะ แต่อยากจะบอกว่า jewelry ต่างๆ มันจะมีเทรนด์ของมันเนาะแต่หยกเป็นอะไรที่มีคุณค่าแล้วก็มีมูลค่าดังนั้นไม่ตกเทรนด์และถ้าใครยิ่งสายมูเดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ตอนที่เจสซี่อาประกวดนิดนึงให้ฟังตอนที่พี่เหมยเป็นสายมูที่สุดนะคะ แล้วก็จะมีหยกมาเกี่ยวข้องด้วย เช่น จะต้องมีปากสีนี้จะต้องหยกจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีตำนานของมัน
ค่ะ เออเออ ค่ะ
ดังนั้นทุกคนเปิดใจให้หยกหน่อย
ปากแดง ค่ะ
โอเค
นะคะ
ค่ะราคานะคะ
อ่ะงั้นแม่เปิดโปรโมชั่นให้ลูกเลยค่ะมาค่ะ
ขออนุญาตเปิดโปรโมชั่น ถ้าสมมติว่าเป็นลูกค้าเราจะทราบอยู่แล้วว่าเกรดนี้ 7 for you เอาเกรดแบบว่าหลักพันมาลงงาน ซึ่งตะกร้าที่เราปักตลอดคือ 999 คุณบูม
จ้ะ
อืม
แต่วันนี้ให้กับคุณเจนนี่ คุณยิว แล้วก็คุณบูม คุณบูมเคยคุณยิวหล่อตัวจริงหล่อมากโอเคค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่พี่ก็สวยมากครับ
วันนี้นะคะเราจะให้ในราคาเพียง เปิดราคาไปเลยเนาะได้ค่ะ
เปิดเลยค่ะแม่เปิดเลยค่ะ
ไม่ตัดแล้วใช่ไหม
ไม่ละโอเคโอเคราคาได้แล้วค่ะ
โอเค วันนี้พี่ๆขาท่านใดที่เคยซื้อของ 7 for You วันนี้เราให้ 699 บาท
ว้ายอ่ะ
เริ่มเลยนะคะทุกคน
ไม่เคยปล่อยต่ำกว่าราคานี้
เปิดเวลาค่ะ
นี่เลยค่ะ กดได้เลยนะคะพี่ๆจะได้ใส่หยกแท้
เฉดสีเขียวจักรพรรดิเลย
นะคะ อ่ะ
ยังไง
อันนี้คือเขียวแบบ
จับเวลาแล้วนะค
พี่ๆเขาดูเลยจ้ะ
เขียว
ะ
ได้เลยค่ะ
จักรพรรดินะคะ
เริ่มเลยนะคะ ทุกคนจับเวลาแล้วทุก คนอยากจะบอกว่าหยก
ค่ะ
จริงๆขึ้นหน้าจอก็สวยแล้วนะฮะ
is something ที่ ไม่หมดเทรนด์
ค่ะ
มันคือตลอดกาลจริง ๆนี่มันคือเขียวจักรพรรดิเหมือนที่พี่พลอยบอก
ค่ะ เฮ้ยพี่ๆเขาบอกเขาเห็นเลข5ขึ้นน่ะ
มันสวยมากครับ
อะไรคือเลข5
ใช่ไหมคะ
เขาได้คูปองหรือเปล่า
เขาได้คูปองหรือเปล่า
ได้คูปองเหรอคะ
อุ้ยสวยจริงๆ
ใช่ค่ะ
699นี่ก็คือ
นี่
เดี๋ยวขอดูนิดนึง
แบบ
มันสวยมากๆเลยตอน
เขียวแบบ
พิเศษสุดแล้วนะ
นี้ราคาเท่าไหร่นะคะทุก
ใช่ค่ะ
ชอบมากเลยอะไรเนี่ย
คนราคาเท่าไหร่เอ่ยปรับหรือปื้ม
เออชอบใช่ไหมคะ
ที่ผม
ราคาเท่าไหร่
เท่นะคะ
คุณยิวคุณยิวชอบคุณยิวมาตรงนี้ก็ได้
ใช่ครับ
เท่าไหร่คะ มีคูปองแล้วเหลือเท่าไหร่
คุณยิวมาตรงนี้ก็ได้ค่ะคุณยิว
594
594 บาทนะคะ
เออ
ทุกคนปกติทาง
คุณยิวค่ะ
Jade for You ขายเป็นพัน อันนี้แค่
ใช่ค่ะ
594 บาท และมีคูปองมาส่วนลดอีกเนาะอยากให้ทุกคนได้ลอง
สีดำก็ขึ้นมากๆ ถ้าผู้ชายใส่สีดำ
424 บาทเหรอ 595 นี่
ค่ะ
สวยมากๆเลย นี่คือตะกร้าแรกของเราในวันนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย เป็นสีทองที่เขียนว่า Jade for You จะได้รับประกันเลยว่าเป็นของแท้
วัน เฉพาะ tag เนี่ยวันนี้เราจะมีใส่
อืม
tag สีเงินของ Jade for You ด้วยกับสีทองแบบว่าแล้วแต่ว่าคละไป
ค่ะ
คละว่ามีเงินกับทอง
เพราะว่าแอบทำ
อืม
tag ไม่ทัน ดังนั้นขออนุญาตคละนะคะแบบว่า
อ้าวมีการสารภาพขนาดนี้เลย
ค่ะ
อันนี้คือแบบว่าต้องบอกผู้พี่ๆที่ได้ไปนะคะ เราจะมี
อืม
tag ทองกับ tag เงินได้ไป แต่แน่นอนว่าเป็น
นี่
tag แท้ของ J4U นะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวจะมีการร้อยแบบว่าอย่างดีให้พี่ๆ แล้วเราจะคัดเกรดอย่างดี ซึ่ง nephrite เนี่ยหินมันเป็นหินธรรมชาติ มันจะมีคำว่า chromium spot เขาเรียกว่า
สามารถปรับความ สั้นยาวได้
ค่ะ
อัญมณีไปหน่อยไหมมันจะ
อัน
มีโครเมียมนิดๆนะคะ แต่น้อยมากๆ
อืม
เราพยายามจะคัดเกรดที่สวยๆให้นะคะแล้วก็ขนาด
ค่ะ
6 มิลนั่นเอง พี่ๆท่านไหนที่อยากได้กดตะกร้าได้เลยค่ะ
ค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะทุกคน
ค่ะ
อยากให้ทุกคนลองเปิดใจกับหยกดูนะคะ มันไม่ตกเทรนด์จริง
ค่ะ
ๆ เป็นอะไรที่ใส่ได้กับทุกสี วันนี้เจสซี่ใส่สีดำอะหยกก็สวย
ค่ะ
เขียวครับเขียว
อะพี่พลอยพี่พลอย
เขียวเขียว
สีเขียว
oh
ใส่สี
I'm
สีเขียวค่ะ
เจสซี่ใส่สีด
ขาว
สีดำ
ำ
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
เจสซี่ใส่สีดำ
สีดำอ๋ออ๋อ
ขึ้น
เขียว
ค่ะค่ะ
กับหยก
เข้าอันนี้
ค่ะ
เขียว
พี่พลอยใส่ชุดสีขาว
ชุดขาวนี่
ค่ะ
ก็ยังสวย
แล้วดูคุณผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
ค่ะ
และคือจะบอกเลยว่าถ้าหยกแท้ๆนะคะต้อง
ค่ะ
Jade for you สำหรับเรื่องความเชื่อมั่นนะคือเนี่ยก็คือเป็น
อืม
Family กันที่เราแบบรู้จักกันมานานรู้เลยว่าบ้านเนี้ยคือเซียนหยกจริงๆและอะไรที่เป็นเรื่องของหยกคือเขาตัว
ค่ะ
อืม
จริงวันเนี้ย
ค่ะ
มาในไลฟ์คุณเจนนี่ราคาแบบนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วจริงๆกดวันนี้คือ
ค่ะ
ขอบคุณ
จริง
ถูก
มากครับ
ค่ะ
มากถูกมากราคาแบบ
ขอบคุณค่ะแล้วอันนี้เราให้ราคาเดี๋ยวค่อยขึ้นอีกทีใช่ไหมคะ
เกรดแบบเนี้ย
จ๋า
อันนี้ต้องให้ราคา
สีดำ
หยกดำอ่ะ
หยกดำด้วย
อ๋อ
ขอโปรมาเลยครับ
หยก
ได้ค่ะหยกสีดำนะคะ
ขอจึ้งกว่าเมื่อกี้นะแม่
ได้หยกสีดำเนี่ยปกติเนี่ยเราปล่อยที่ 799 นะคะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้หยกสีดำ 8 มิลจากแหล่งสวยๆกัวเตมาลาคือส่องใกล้ๆแล้วมันจะสีดำแบบเข้มแบบนี้เลยนะคะดำขลับไปเลยดำเมี่ยมๆไปเลย
ดำขับดำขับ
สีดำเป็นสีของความสำเร็จเราให้ 499 บาท
โอ้โห
โอ้
499 บาท ดังนั้นสีแบบนี้ใส่ได้ทุกคนเลยนะคะ
อันนี้คือหยกแท้นะครับทุกคน
ค่ะ
ใช่แล้วมีน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
ทุกคนอยากจะบอกว่าหยกแท้มันไม่มีราคานี้แล้วนะปกติ
เนาะใช่ไหมหนักมาก
และอยู่นี่ต้องระวังด้วยใน market นี้มีหยกปลอม so much
ค่ะ
และมันวัดยากจริงๆ
ขาย
there's so much fake stuff ยิ่งออนไลน์ด้วยนะคะ บางทีเคยเห็นวิดีโอป่ะที่คนเขาเอาหยกมาตีกันแล้วมันแตกบ้างไม่แตกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่ดังนั้นคืออันนี้คือ real authentic แล้วก็คุณภาพคือแบบ ต้อง Jade for you จริง
อะไรนะที่เขาอะไรนะเฟเกเฟเก
เฟกฟาเก้ฟา
อะไรนะ
ๆอ๋อ
เก้
ฟาเก
fake real or fake อันนี้ไม่ fake นะคะ
ผมบอกเลยว่า Jade for you นะครับขายแต่หยกแท้แล้วก็เขาขายเนี่ยราคาที่ให้วันนี้คือขายเป็นราคาลูกปัดเลยทุกคน
อืม
จ้ะ
อืม
หยกแท้ไม่มีนะ400กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
จิ้มตะกร้าไปเลยครับนี่สีดำใช่ไหมครับ400กว่าบาท
ใช่ค่ะ
499 แล้วได้คูปองน่าจะเหลือ300กว่าบาทไหม
499 699
ใช่นี่ทุก
ใครได้เท่า
ใช่ค่ะ
คนกดได้ไม่ถึง
ไหร่บอกกันหน่อย
ทำราคาพิเศษค่ะ
เนี่ยผมชอบลายนี้มากทุกคนลายเนี้ยใครแบบ อยากได้หยกนะซื้อไป
แม่
สีดำ
เลยนะ
เลทเท่าไหร่เลท
สีดำหยกดำใช่
เดี๋ยวปักตะกร้าเลทด้วยไหม
ไม่ขาดแม่เดี๋ยวบอกได้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นมาพร้อมกันได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
แล้ว
เดี๋ยว
ได้เลยค่ะ
คนใต้
เพิ่มเวลา
ฝาก
แล้ว
ชอบหยกมาก
ไว้ได้เลย เราจะได้สลับกัน
ก็ตะกร้าเลทชิ้นนี้เนี่ย ราคาป้ายคือ 8,999 อย่างที่พี่
จ้ะโอ้โห
ที่เขาดูในไลฟ์เนี่ยเขาจะรู้ว่าเราขายราคา
งานละเอียดมาก
ดีที่สุดคือ 6,999 แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะทำราคาพิเศษ
ผมตาถึงว่ะ อุ้ย
ขอพิเศษนะคะ
พิเศษที่สุด
6999 999 ใช่ไหมวันนี้เราลดเหลือ
999
4999
4,999 บาท
อ่ะ 4999 ราคา
อ่ะให้พี่เหมยโชว์ quality
4,999 บาทค่ะ และนี่เป็นเลส Cuban link นะคะ ใครจะคิดว่าหยกสามารถเอามาแกะเป็นแบบว่าเลสโซ่ได้นะคะ
ใช่ครับความยากของมันอ่ะ
แล้วสามารถแบบว่าใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงจริง ๆ แล้วแบบนี้นะคะ เราสามารถต่อเป็น 2 เส้น แล้วใส่เป็นสร้อย
ค่ะ
choker ได้เลยนะคะ
โอ
อันนี้ก็จะเป็นงานจิวเวลรี่ด้วยความที่หยกมันมีความเหนียวค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
้
ไม่ต้องกลัวแตกนะคะ หรือแบบว่าพี่ๆท่านไหนบอกเอ๊ะซื้อหยกไปแล้วใส่แล้วใส่ทุกวันได้ไหมใส่ได้เลยใช่แต่ต่อแบบนี้ค่ะคุณยิวแล้ว
อุ้ยต่อแบบนี้ได้ด้วยเหรอครับ
ใส่
สามารถใส่เป็นคอได้เลย
ขึ้นคอ
อืม
ขออนุญาตขึ้นคอให้คุณยิวนะคะมาเดี๋ยวพี่เหมยขอขึ้นคอให้นะคะ
ของคงจะน้อยไปต้องใส่
เป็นหลวงพ่อหยก
ได้ได้อยู่
เดี๋ยวจะหายใจไม่
นี่
คอคุณ
ออก
พ่อหยกพ่อหยก
ยิวแกแบบว่าไม่ได้แบบว่า
อุ้ย
ไม่ได้สอง
อยากจะบอกว่าเท่มาก ๆ เลยนะคะ เอาไป styling เองได้ที่บ้าน
ค่ะ
ได้ไหม
ใครไม่เคยลองหยก สามารถกดได้ตอนนี้เพราะว่าราคานี้คือ
ผู้ชายต้องสามผู้หญิงก็สองได้
ที่สุดแล้ว
ใช่แล้ว
อีกเส้นหนึ่งไหมอีกเส้นหนึ่ง
อีกเส้นหนึ่ง
อีกเส้นหนึ่งตรงแขนนี่ไง
สั้นไป นี่เลย
เส้นหนึ่งใส่แขนไปละ
แบบนี้ก็เท่นะ
ก็จะใส่เป็นเลสคอได้ใช่
โอ้เท่มา
ทุกคน
แบบนี้ค่ะ
ก
จ๋าพี่เขาซื้อมา 3 SKU นะคะ
ของคุณยิวอาจจะต่อ
เดี๋ยวเติมเวลาให้ค่
อ่ะต่อ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณนะคะ
จะบอกว่าหยกเนี่ยเขามีความเย็น
3 SKU
อ่ะ
เนาะแล้วเป็น
อือฮึ
อันนี้ยาว
ใช่ครับ
อะไรที่แบบ
ไปเลยค่ะ
เนี่ยใส่แล้วเย็น
คือคนจีนอ่ะเขาใส่หยกกันมา6,000
ใส่แล้วเย็นเลยค่ะสามารถใส่เป็นโซ่ได้
7,000 ปีแล้ว
ต่อ
จ้ะ
อืม
คือเป็นอะไรที่แบบคือพลังของหยกอ่ะถ้าใครได้ใส่หยกจะรู้ว่าเวลาเราใส่หยกกับตัวหรือมีหยกในบ้านอ่ะบ้านเราจะร่มเย็นสงบ
อือฮึ
ค่ะ
ร่มเย็นเนาะ
ใช่
แบบเออหรือบางทีนะใส่แล้วจะรู้จะสัมผัส
ได้
ใช่
ได้มันเป็นพลังงานอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คือบ้านไหนมีหยกเนี่ยคือเขาจะใครใส่หยกเนี่ยก็คือเป็นคนรวยอะครับ <laughs> คือจะรวยมากนะครับสำหรับคนบ้านผมเนี่ย
อืมใช่ดูรวยแต่ว่าราคานี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะยังไม่
ใช่แล้วมันถูกมากทุกคนจับต้อง
ยังใช่ยังไม่
499
ได้
ลองยังไม่เคยเล่นหยกนะคะ จะต้องลองเลย
ค่ะ
มากกว่าคำว่าสีเขียวยังจะมีสีดำอีกนะคะ
สีดำเท่
ทุกคนนี่มี two colors
ไปดูได้เลยนะครับคลิปของเจดฟอร์ยูทุกคนมันมาก
นี่เลย บาง สีเขียวคือใส่ได้กับทุกอย่างแล้วก็จะชัดเจนว่าเป็นหยก แต่ถ้าคุณอยากเท่มากกว่าคนปกติเนี่ย ก็จะต้องเป็นสีดำ
ไม่แบบนี้ก็สวยนะเนี่ย
ถ้าคนที่รู้จริงก็จะรู้ว่า you cool จริง
สวยนะ
ๆ นะคะ นี่เขากำลังใส่สร้อยคอ choker กันอยู่นะคะแต่
ใช่ค่ะเป็นสร้อยค่ะต้องเอายาว
อันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนลองกดดู
ใส่ให้ใส่ผู้หญิงใส่
นี่เดี๋ยวเจสซี่จะลองใส่ให้ดูนะคะเป็นอย่างนี้
เอาพี่พลอยปะ
ผู้ชายใส่เป็น
เลย
พี่พลอยได้ไหม
สร้อยแขนใช่
ได้เลย
ได้ได้ได้
ผู้ชายใส่เป็นสร้อยแขน
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตให้พี่พลอยหน่อยก็แล้วกันนะ
นี่เลย สวยมาก ๆ นะคะ ทั้งสีดำทั้งสีเขียวอันนี้จะออก
ผมว่าพี่พลอยน่าจะพอดี
feel เท่ ๆ นิดนึงเนาะแต่อันนี้จะเป็น everyday และอยากจะบอกว่าช่วงที่เจสซี่แบบทำอะไรเครียดๆเจสซี่ก็จะถืออันนี้ไว้ ที่บ้านก็มีหยกที่บ้านนะคะ มันเป็น staple เลย และถ้าใครไม่เคยเชื่อหรือไม่เคยมีหยกที่บ้านอยากให้ลองดูจริงๆ
โอ้ คูปองมาแล้วครับคูปองมาแล้วครับ
เพราะว่าพลังงานมันดีจริง ๆ นะคะนี่
ครับ คือคนจีนเขานับถือหยกเนี่ยมาแบบโอ้โหหลาย
มีแค่ 100 ใบ
โอเค
ร้อยปีเป็นพันปีนะครับ
อุ้ย
ค่ะ
หยก
อุ้ย
ดูร็อกเกอร์ทันทีเลยนะเนี่ย
ดูร็อกเกอร์เนาะดูเท่เลย อุ้ยพอดีเลยค่ะทุกคน
ใส่เป็น choker เท่มาก
อุ้ยเย็นมากอ่ะ
หนาวเลย
จริงๆ หนาวเลย
เจซี่
ใส่และหนาวอากาศร้อนๆช่วงนี้นะคะ
ฮะ
ทุกคนต้องซื้อหยกไปใส่นะคะ
อืม
คือ
เพราะ
ขอบคุณ
มันเป็นความมงคลน่ะ
ว่า เย็นเลย
ค่ะ
เหมือนเป็นมงคลด้วยความที่เป็นหินจากสวรรค์ใช่ไหมอย่างที่บอกคือความเชื่อของคนจีนอยู่แล้วแหละแล้วก็คนไทยทุกคนเชื้อสายจีนอาจจะรู้เลยว่าหยกคือเป็นอะไรที่เป็นของมงคล
อืม
ใช่
จ้ะ
มากๆ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันนี้ตั้งใจเอาแบบราคาพิเศษมาให้พี่ๆสามารถกดเข้าตะกร้าได้เลยนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยได้มีสร้อยหยกเลยนะไม่เชื่อได้ว่ารอบนี้เนี่ยพี่ๆจะได้สัมผัสหยกแท้นะคะแล้วก็ได้ใช้หยกที่แบบว่าคุณภาพดีๆกันเราสามคนตั้งใจมากๆแบบคัดคุณภาพสูงๆออกมาให้พี่ๆกันนะคะ
จริงจริง
ค่ะหลายท่านนะจะมีแบบลูกค้าของเรามาตรงนี้ด้วยนะคะพี่ๆท่านไหนที่เคยซื้อหยก7 for you ไปบ้างสามารถแบบกดเพิ่มได้เลยนะคะในไลฟ์ตรงนี้นะคะ
สีดำอะไรเอ่ยเมื่อกี้อ่านไม่ทัน
ตกใจไหมคะว่าไม่เคยเห็นราคาแบบนี้
จะบอกว่า
ใช่ครับคือ
ใช่
เฉพาะไลฟ์นี้จริง
ขายถูกมาก
499
499 บาทเอง
ใช่ค่ะ
ๆพิเศษสุด
ทุกคน วิธีหาหยกนะอยากอธิบาย
you ซื้อข้าวกันกินแบบมากกว่านี้เข้าใจไหม
ให้คนดูหน่อยครับว่าวิธีหาหยก
ได้ค่ะ วิธีหาหยกอ่ะพี่ไม้
กว่าจะทำมาแบบเนี้ย
อ่า
อธิบายเลย
ว่ามัน
เชิญมาเลยค่ะ
ยากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
คือหยกมันอย่างคนจีนเนี่ยเขาจะเชื่อว่าเป็นอัญมณีจากสวรรค์นะครับ ซึ่งมีความสามารถในการปรับสมดุลร่างกายนะเวลาเราหนาวเขาจะอุ่น เวลาเราอุ่น เขาก็จะให้ความเย็นกับเรานะครับ
อืม
ก็ แหล่งที่เจอหยกนะครับหลักๆของโลกเนี่ยก็คือประเทศจีนนะครับสำหรับ nephrite
เนี่ย
นะครับ แล้วก็จะมีแคนาดานะครับ อันนี้ถือที่ใส่ที่คุณยูใส่อยู่เนี่ยคือ
สีเขียวชัดๆนี่จากแหล่งแคนาดา
แคนาดาดีที่สุดในโลกนะครับ
อืม
แล้วก็สีดำเนี่ยเป็นแหล่งใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับ มาจากกัวเตมาลา ใครเคยได้ยินกัวเตมาลาบ้าง
อืม ปกติเวลาก็ได้ยินครับ
ซึ่งจริงๆเป็นหยกชนิดเดียวกับพม่านะ
นะครับ เหมือนกันเราเรียกว่า
ก็คือเป็นหยกเจได
Jadeite
ค่ะ
ครับ
เฟชุยนะครับ ก็มีความดำสนิท อันนี้ถือว่าดำที่สุดแล้วนะครับ
ๆสวย
ดำ
ใช่
มาก
เมี่ยมเลยนะครับ
ครับดำแบบ
ของจริงสวยมาก
ครับ
สีดำเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่หยกดำที่เราเห็นจะมีเหมือนแบบเป็นจุดขาวๆหรือว่ามีแบบเป็นสีอย่างอื่นใน
ใช่ครับ
มีฝ้าๆนะฮะ
เนื้อนะฮะแต่อันนี้ถือว่าดำสนิทเลย
ครับ
ค่ะ
ดำเกลี้ยง
นะฮะ ครับ
เจสซี่ชอบสีไหนอันนี้ 499 เนาะ
ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับสีดำก็เป็นสีที่ใส่ง่ายมาก
ชอบสีดำชอบสีดำแล้วทุกคนไม่ต้องกลัวแตก บางทีเรามองว่าไม่อยากใส่ของแพงตรงมือเพราะว่ากลัวแตก แต่อยากจะบอกว่าชีวิตประจำวันก็ใส่ได้เจสซี่ไม่เคยเห็นพี่เหมยไม่มีหยกตรงตัว
ๆใช่
นะคะ ใส่ได้แล้วก็ไม่แตกเนี่ย บางทีจะ stack กันอย่างนี้เลยให้มัน
ใส่มานาน
กดได้4,000 กว่าบาทเอง
เท่ๆ stack it up อย่างนี้เลยนะคะทุกคน
โอ้ยจะพันแล้วครับตอนนี้สีเขียว
นี่
อ่าฮะ
นี่
จะลดอีกไหมแม่
นี่
ราคาเหลือเท่าไหร่อ่ะ
แข็งไม่แข็งเอา
<laughs> เดี๋ยวจะมี flash sale พิเศษไหมคะ
ทุ่มลงไปบนพื้นเลย
อันเนี้ยเหรอ
เหลือแค่4,000 กว่าบาทเองตอนนี้นะ
เออ
ทุกคนมันไม่เป็นรอย
ใช่ อ่า
ไม่เป็นรอยนะคะนี่
นี่คูปอง
หยกนี่แกร่ง
ได้ไหม
เหนียวแกร่งที่สุดในโลกนะ
ได้
และมันเท่มากๆ
เป็นหิน
อยู่ถ้า you มีหยก is so cool
It's so cool
It's so cool
นี่
ใช่
จะบอกว่าจะขอ
มันเท่จริงๆ ดู
พอเลยพี่บอยพอแล้ว
เจ็ดเลดี้จะขอเซียนหยกขอกันตรงเนี้ยแหละ
พอแล้ว เอาสิ
เอาทำอะไรกัน
ถ้าเขาอยากได้ rate นี้ไง
อันนี้ก็ราคาดีแล้ว
แค่นี้ก็42 แล้วนะเนี่ย
เพราะ ก็คืออีกแค่5 นาทีเนี่ยเราเอาสนุกสนุกไหม
อืม
เรา
ต้องจัดครับต้องจัดครับ7
flash sale ไหม
for you มาทั้งทีครับ
เนาะเนาะใช่
เอาอย่างนี้
อ่ะมา
ไหมคะ
5นาทีสุดท้าย
คือให้5 นาทีสุดท้ายนะปกติเราปล่อย
ต้องสร้างปรากฏการณ์ร่วมกันหน่อยเนาะ
วันนี้4 6999วันนี้ให้499เอาแบบว่าปิดไลฟ์ตรงนี้ด้วยกันแบบว่าเนี่ยอีก5 นาที 3,999 บาท
เฮ้ย
ว้า
3999 ใครอยากได้เลทหยกคุณยิวค่ะเลทหยกเส้นนี้นะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
จะให้
โอ้โห
3,999 ปกติ
ทุกคนไม่มีอีกแล้วนะ
ยอดขนลุกเลยนะครับทุกคน
6999 ใช่ค่ะ
ไม่มีอีกแล้วเอาจริง
เดี๋ยวเติมสต็อกค่ะ
ๆ ถ้าบอกว่าซื้อแล้วซื้อแล้วไปขายต่อก็ได้
ลดกันสดๆตรงนี้เลยนะ
เอาจริง
แล้วดูนะครับกว่าเขา
คะ
ๆดู
จะแบบแกะให้มันเป็นลายนี้แต่ละอันแต่ละอันแล้วมาต่อกันเป็นเส้นหนึ่งอ่ะ
อืม
ปรับความยาวได้
ทุกคน
ใช่
ด้วยนะรุ่นนี้นะฮะเพิ่มความยาวได้
วันนี้คือมาสร้างปรากฏการณ์เนาะ
ใช่ ค่ะ
ไม่เอาอะไรอยู่แล้ว
3,000 กว่าบาท เดี๋ยวลูกค้ากดได้แค่ 3,999 number one จะบ้า
รับคูปองเสร็จนี่เหลือเท่าไหร่ 3,000 ต้น
นี่หยกแท้นะครับบอกก่อน
ทุกคนหยกแท้ใช่
Jade for you นะ Jade for you นะ
Jade for you is so ดัง so famous แล้วก็บินไปทั่วโลก
โซดัง
ค่ะ
เพื่อจะเอา jade ที่ดีที่สุด Jade is หยกที่ดีที่สุดมาในประเทศไทยและที่พี่เหมยกับทาง Jade for you ตั้งราคานี้ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้สัมผัสความพิเศษและมหัศจรรย์ของหยกจริง ๆ เหมือนที่พี่ไม้บอกนะคะ ตอนเราร้อนมันจะเย็น ตอนเราเย็นมันจะร้อน keep เราอุ่น จริง ๆ มันเหมือนเป็นเพื่อนสนิทเราเลย ไม่ต้องมีแฟนไม่ต้องมีอะไรเลย
เวลาแม่
อ่
ให้พูดใหม่เจส
จริง
า
ซี่ให้พูดใหม่
มันจะเก็บเราอุ่นไม่ต้องกอดอะไรเลยแค่ไม่หยกยูมันมหัศจรรย์เหมือนพี่เหมยบอกมันลงมาจากสวรรค์
นี่ส่งให้แบบนี้เลยไหมครับ แบบนี้เลยไหม
มันจะบางทีมันจะมาในถุงอย่างนี้นะคะ
เราจะมีเป็น ถุงสีเขียวค่ะ
ถุงสีเขียวครับ
ครับ
ของเราจะเป็นถุงสี
อ๋อ
ถุงกำมะหยี่สีเขียว
เขียวแต่ถ้าเลทจะไปกับกล่อง
นี่ส่งไปให้ลูกค้าเป็นแบบนี้นะครับ
ถ้าเลด
ใช่
สำหรับ
แต่
จะมาแบบ
ลูกปัดนี้
ถ้าเป็น
ใช่ถ้าเลทจะไปกับ
ใช่
ถ้าเลดจะมาแบบนี้เลย
กล่องแบบนี้
โอเค
packaging
เป็นลักชู
โอ้ย สวยมาก
3,999 บาท
ค่ะอีก 3นาทีสุดท้ายค่ะ
3,999 บาทลักชูขนาดนี้
3 นาทีสุดท้ายครับทุกคนลดให้เต็มที่แล้ว
ทุกคนฝากกดให้เจสซี่หน่อยกับ Jade for you หน่อยนะคะ
3999
ฝากกดกันเลย เอาไปลองใส่กันดูถ้าพลังงานไม่ดีจริงก็มาพิมพ์บอกกันทีหลัง
ค่ะ
แต่อยากจะบอกว่ามันดีจริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สวยด้วยประเด็นปกติหยกทุกคนมองว่าอาจจะแบบโออาจจะเป็นคนที่แบบเนาะคนที่มีอายุเขาใช้
ถูกมากทุกคน
แต่ดูดีไซน์ดูดีไซน์
ใช่ Jade for You เขาทำดีไซน์แบบ
ดูดีไซน์
ดูดีไซน์อัน
สวย
มันไม่เหมือน
นี้คือ
ครับ
เดิม
เท่มากๆ
สวยใช้ได้ทุกคน
ใส่ได้ทุกคนจริงๆ
ค่ะ
และ มากกว่าคำว่าเท่
ใส่แล้ว ดูไม่เชยอ่ะอันนี้คือคนจะถามเลยว่าคุณไปซื้อมาที่ไหนอ่ะเนี่ย
ดูไม่เชยใช่
ซื้อที่ไหนอ่ะหยกแท้
ใช่ และหยกแท้อย่างนี้ทุกคน
เย็นมาก
ไม่เป็นอะไรหนาวเลยแหละ ใส่แล้วปิดแอร์ได้เลยนะคะ
ฮะ
เจสซี่
ใส่แล้วติดแอร์เลยเหรอ
จริง เลิศที่สุด
คือ หยกเนี่ย
เออ
มันเป็นก้อนหินนะครับทุกคนเป็นก้อนหินใหญ่ๆนะครับ แล้วข้างนอกเป็นเหมือนก้อนหิน แต่ว่าเขาต้องผ่าออกมาว่าดูว่าเป็นหยกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก้อนหนึ่งใหญ่ๆนะ
อืม
แบบพอคุณพร
หยกอ่ะได้นิดเดียวเองนะครับ
ใช่เลย
แล้วเขาคัดนะกว่าจะแบบว่าแบบอันนี้มันเกลี้ยงขนาดนี้ไม่มีอะไรเจือปนเลยเนี่ย เนี่ยผมว่าแบบไม่รู้ภูเขากี่ลูก
คุณภาพดีมาก
<laughs> ขุดมาแล้วเนี่ย Jade for you เนี่ย
ไม่ใช่ทุกก้อนที่จะทำได้นะครับคุณภาพเขาเรียกว่าหนึ่งในร้อยในร้อยก้อนเนี่ยจะได้ก้อนที่
1 ใน 100 เลยใช่ไหม
หนึ่งในร้อย
เอามาเนื้อดีๆจริงๆนะครับเพราะว่าไม่เหมือน
ค่ะ
นี่นางงามอ่ะเนาะ
ทองไม่เหมือนอย่างอื่น
อ่ะร้องหน่อยร้องหน่อยร้องหน่อยขอหน่อยขอฟังหน่อย
นางงามอ่ะเนาะ
กดก่อน
ผมชอบดูคลิปบ้าเวลาเขาไปผ่าแล้วก็ลุ้นว่าแบบ
ชอบคลิปไหนครับชอบคลิปไหน
หลายคลิปเลยครับมันมากเวลาดูลุ้นตื่นเต้น
อืม
แต่มันต้องลุ้นจริงๆเนาะตอนที่เรา
คลิปบุกเมืองหยก
เออ
เปิดหยกมาค่ะ เราจะไม่ทราบว่าข้างในมันมูลค่าเท่าไหร่ เพราะมันก็คือก้อนหินจากธรรมชาติ feel ประมาณเพชรหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันต้องลุ้นกัน
อืม
และนี่ทาง
ใช่
Jade for you คือไปดูเองเลย บินไปกัวเตมาลา อะไรอีก
แคนาดา
ไม่รู้
แคนาดาอ๋อ
มึงหันไปทางโน้นสิเจ
รอบ
sorry
สซี่
โลกรอบโลกเลย
บินไปรอบโลกจริงๆ แต่ที่เจสซี่รู้อะตอนนั้นเจสซี่ตอนที่เราร่วมงานกันเนาะไปพม่าบ่อยมาก
พม่าครับ อืมอืม
เพราะว่าไปคัดหยกมาเองเลย ตอนนี้สีดำนี่มาจากกัวเตมาลานะคะ นี่สุดๆเลย
มันดำแบบดำสนิทเลยนะครับ
ดำสนิท
ใช่
แล้วมันคือหยกแท้นะครับทุกคนหยกสีดำครับหายากครับ
เลย
สร้อยคอไปดู
ตอนนี้กำลังฮิตเลยครับ
คุณพลอย
สร้อยคอพลอยก็คือสองเส้น
นี่
อือฮึ
เลสสองเส้นเอาไปต่อกันได้แบบนี้เลยค่ะเป็นดีไซน์ขึ้นคอ
อันนี้เอามาต่อกัน นี่ปกติบอกก่อนนะว่าขาย 8,999 บาทนะครับที่
อืม
7 for you นะ แต่ตอนนี้เขาลดให้พิเศษเฉพาะช่องเจนนี่นะครับ เหลือแค่
ค่ะ 3999
3,999 บาท
มากกว่า 50% เลยนะคะ
พรุ่งนี้ราคาเด้งกลับไป
พรุ่งนี้ราคาเด้งกลับไปเป็นราคาเดิม
ค่ะ
หลัง
แล้ว
ขอบคุณมากนะครับน่ารักมากเลย 7 for you
จากเราลงไลฟ์นี้นะคะมันจะราคามันจะกลับไปนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าใครอยากลองเล่นหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ย 8,000 มันราคาสูงจริง ๆ แต่ว่าชอบดีไซน์มาก ๆอยากให้ทุกคนลองกดไปลองใส่ดูจริง
อืม
ๆมัน
มีกี่ไซส์คะ
mix and match ได้
เวลาเราปรับไซส์เราปรับยังไงคะถ้าลูกค้าซื้อไปใส่ไม่พอดี
เดี๋ยวเราจะมีการปรับให้
ลด อืม
เรามีการปรับให้ค่ะ
ค่ะแจ้ง
สามารถแจ้งกันได้เลยเนาะ
เลยค่ะ แล้วหน้าร้านเรามี
หน้าร้านก็มีด้วย
มีคนดูแลตลอดเวลาครับ
มีคนดูแล
ใช่ค่ะ
มีแอดมินดูแล
ตลอดเวลา
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าหลวมไป ส่งไปให้แล้วและหลวมสามารถแก้ได้และเจดที่เหลือยกที่เหลือ ก็จะส่งกลับให้คุณ
ยกที่เหลือ
ใช่
ลูกครึ่งครับตัวทีลูกครึ่งลูกครึ่ง
เออ
อืม ค่ะ
ค่ะโอเคตอนนี้ก็คือสีดำกับสีเขียวเจสซี่ใส่พี่ๆเขาดูหน่อยตอนนี้เหลืออีกแค่40วินาทีสุดท้ายนะคะ
ได้เลยค่ะ 40 วินาทีสุดท้าย
rate 3,900จะเด้งขึ้นไปที่
มันจะกลับไป
8,999ทันที
8,000 กว่าบาทแล้วนะ
ใช่ค่ะเราไม่เคยปล่อยราคานี้วันนี้ทำให้ราคาคุณเจนนี่อย่างเดียวนะคะไหนๆมาแล้วเรา
ทุกคน นี่
พลาดไม่ได้ครับ
ทำแบบว่าจัดเต็มให้อยากให้ทุกคนได้ใส่หยกแท้
จริงยูอยากจะบอกว่ามันเล่นไฟดีมันเล่นไฟดีมากๆ
คนจริงของ J4U ค่ะ
มันเงางาม
ค่ะ
มันเนียน มันละเอียด
อืม
มันไม่ทำให้แบบเจ็บมือตอนใส่บางทีหยกถ้ามันคัดมาไม่ดีมันจะเจ็บเนาะ อันนี้คือกลม แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักด้วย มันค่อนข้างมีน้ำหนัก สีดำก็สวยเหมือนกันนะคะนี่ สีดำก็จะเป็นคลาสสิก สีดำคือถ้าคุณเท่จริงก็จะรู้ แต่ถ้ารู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะ อยากได้หยกแบบจริง ๆ ก่อนให้คนรู้ว่าหยกจริง ๆ และยังจะบอกว่ามีโลโก้
ค่ะ
Jade for you รับประกันเลข 9นำโชค เพราะว่าเจดมันคือเกี่ยวกับจีนเนาะ ถ้าใครสายมูสายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องเลย ต้องเอาไปใส่เลยนะคะนี่
โอเค
ค่ะโอเค
สุดยอดโอ้โห
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
กระจุยกระจาย
ยอดขอดูอัน
กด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 
ทุกคนมัวแต่กดใช่ไหม
ลองขอดูอันเล็กหน่อย
กดดูนะคะ ดูยูมันน่ารักมากมีลูกเล่นด้วย
ตอนนี้ลูกค้าขอลดราคาเส้นเล็กเนี่ยเยอะมากเลย ถ้าพี่ลดเนี่ยลูกค้ากดเยอะนะครับ
จริงเหรอ นี่แบบ
อืม
ใช่
สุดๆเลยนะเนี่ย
อันสีเขียว
เส้นเล็กอ่ะ
ทุกคนมันคือ
364แล้ว
ถ้า
หยก
นะเนี่ย
สมมุติลดได้เดี๋ยวจะ
มันคือหยก
ค่ะ
ต่อเวลาให้นะ
ถ้าลดได้
โอ
โอ
เส้นเล็กคือสีเขียวหรือ้สีดำสี
้
สี่
เส้นเล็กคือสีเขียวเหรอ
เขียวสิ
ไม่รู้
สีเขียวคือ6มิลค่ะ
สีอะไรครับเอา
หรอ
สีดำคือ
สีอะไร
ปกติพี่แบบ
8 มิล
ทำไงดี
รถสีเขียวเขาบอกรถสีเขียว
หรอ
สีเขียวนี่ธรรมดา
สีเขียว
โอ้โห
999ใช่ไหม
ใช่ใช่เมื่อกี้เราให้เท่าไหร่นะ
ได้ไหมแม่เดี๋ยวหนูทดเวลาบาดเจ็บให้
เมื่อกี้ถูกมากแล้วนะ เมื่อกี้ประมาณ 700
999 หรอ หรอ
วันนี้เจ้าของแบรนด์มา
เอาไงเอาไงเอาไงรีบตัดสิน ใจ
tag team มาก
แต่อยากจะบอกทุกคนต้องเข้าใจนะว่าเราอยากให้ทุกคนลองแต่ว่าหยกที่มีคุณภาพมันมากับราคา
เฮ้ย
มันแพงมากครับหยก
คือ คนบินกันไป
จะเพิ่มเวลาให้ใช่ไหม
นี่หนูจะ
จริงๆ
คือหยกเนี่ยใครใส่หยกนะความรู้สึกเหมือน
เพิ่มเวลาบาดเจ็บให้แม่ถ้าแม่ให้ได้
เวลาบาดเจ็บเลยนะ
ใส่ทองอะครับเมื่อก่อนคือ
ๆเวลาบาดเจ็บ
หรอ
เขาแบบว่ามัน
มาใจใจมา
แม่เจ็บ
แพง
มา
แม่
ครับ
ใจใจมา
เจ็บ
มันแพง
แล้วแต่เลย
งั้น
มา
แล้วแต่แม่
เพราะมันหายากเป็นอะไรหายากหยกอะ
พี่ไม่เคยขายราคานี้นะ
แล้วแต่แม่เลยแล้วแต่แม่เลยค่ะ
แม่เจ็บ
อืม
งั้น
อ่ะแม่พูดเลย
วันนี้เขาลดให้นะครับ
เอาอย่างนี้พี่ไผ่ก่อนเดี๋ยวขอคุย
อันนี้เขาลดให้นะครับ
อันนี้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอลูกค้ารอ
กันแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ
ให้ CEO เขาคุยกันก่อนแต่เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูหยก
อันนี้เอาไปให้เขาได้ลองไหม
ระหว่างนี้เดี๋ยว
ต่อกัน
ยูมันเล่นสีสวย
ให้เวลาพิเศษ
เขามีห้าเขาทดเวลาบาดเจ็บตั้ง
มากอ่ะอันนี้คือในไฟอะ
เอา
5 นาที
เอาอย่างนี้บูมพี่ดิวคะ
สามแม่สาม
ครับ
เอาสามอ่ะเร็ว
599 3 นาที3 นาที
3 นาที
ครับ
สุดท้าย
เส้นไหน
ฮะ
นะ
คะ
สีเขียวครับ
สีเขียว
เท่าไหร่นะ
ไปเลย
599 จาก 999
ปกติ 999
โอ้ยราคานี้นะนาทีเดียวก็หมดแล้ว
ล้านรู้แล้วทำไมสวย
อ่ะแม่เติมเปลี่ยนหน่อย
นาทีเดียวก็หมดแล้ว
599 บาทจัดเวลา1นาทีค่ะทุกคนกดตอนนี้เลย1นาทีเท่านั้น
ครับ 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 หยก nephrite เขียวจักรพรรดิจากแคนาดานะ
เขียวจากกระพัดจากประเทศแคนาดา
ทุกคนครับ1นาทีสุดท้ายลดให้แล้ว
ครับ
แค่บินไปแคนาดาค่าตั๋วก็เยอะแล้วนะคะทุกคน
ครับ
อ่ะ
ตะกร้าขึ้นยังจ๊ะ
นี่
ตะกร้าขึ้น
กดได้ 400กว่าบาท
เอาให้ทันนะคะ
เออ
509 บาท
วันนี้อยากให้แบบว่ามันเป็นแบบเขาเรียกว่าให้ทุกคนได้ใส่หยกคุณภาพ
ครับ
สีสวยมาก
ดีๆกันจะได้รู้จัก
นี่ครับ
Jade for You วันนี้เรามาแบบ happy ได้เข้าบ้านคุณเจนนี่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ใส่หยก
เส้นนี้เลย
ครับ
แท้เนาะค่ะ ราคานี้1นาทีค่ะ
โอ
ราคาเท่าไหร่เอ่ยพูดอีกที
้
ได้ปะ599
ไม่
599 บาท
ราคานี้ไม่ได้คิดถึงต้นทุนแล้วนะเนี่ย
มากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนจะต้องกดตอนนี้เลย
อันนี้คือขาดทุน
จากพัน
อันนี้คือขาดทุนได้ยินจากปากของ
ใช่ค่ะ
CEO แล้วนะคะ
จาก 2,000 บาท
ใช่ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ไม่เชื่อเข้าไปดูในตะกร้า
สุดยอด
และ
ค่ะ
เด้งกลับไป
ยูมันแบบอยากจะ
ค่ะ
999
บอกว่าทุกเม็ดไม่เหมือนกันอันนี้คือการดูวิธีด้วยถ้าคุณได้ไปและทุกเม็ดสีเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะมันคือ
ครับ
fake มันคือฟากี้แต่อันนี้คือ real อันนี้คือ
ปากี้เลยอ่ะ
real เพราะว่าทุกเม็ดสีจะไม่เหมือนกันมันจะละเอียดอ่อนไม่เหมือนกันและถ้าเข้าแสงเนี่ยยูจะเห็นความใสของมันเลยนี่คือการดูว่าหยกของเราคือหยกแท้และมีคุณภาพที่สุดบินตรงมาจากประเทศแคนาดานะคะทุกคนไม่ต้อง
ค่ะ
ครับ
บินไปเองเพราะว่าเขาบินไปให้เราแล้วดังนั้นเรากดได้เลยนะคะหมดเวลาแล้ว
วายหมดแล้วเหรอ
ทันไหมทันกันไหม
ทันไหมคะ
ทันไหม
ทันไหมเนี่ย
มี หน้าร้านไหมครับ
ทันไหมคะ
มีค่ะ
มีหน้าร้านไหม
มีหน้าร้านค่ะ
ครับ
ทุกคนไปเช็คราคาหน้าร้านได้เลยนะไม่มีทางถูกกว่านี้แน่นอน
ครับ หน้าร้านอยู่สารสินนะครับ
ตะกร้าคือ 999 บาทตลอดค่ะ
search ได้เลย7 for you ครับ
ตะกร้าคือ 999 บาทตลอดเลยค่ะ
นี่ 999 บาทตลอด
ใช่วันนี้เอา
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยได้ราคานี้คือขอบคุณ
มาจัดให้ถูก
ค่ะ
มากนะครับน่ารักมากเลยติดมาอยู่ครับขอบคุณพี่บอย
ครับขอบคุณมากครับ
ค่
ขอบคุณพี่เจสซี่ครับ
ขอบคุณนะ
ะ
เปิดหรือ
คะ
ครับ
ยังเปิด
ขอบคุณ
เดี๋ยวเปิด
หรือยัง
นะคะ
อันนั้นหน่อยจ้ะเดี๋ยวคิดอันนี้ให้แป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวคิดเป็นยอดขายนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่จ๋า ขอดูเป็น rate ค่ะขอดู rate กับไอตัวดำๆมีสามตะกร้า
ยอดรวมประมาณล้านกว่าบาท
ครับ
ยอดรวมประมาณล้านกว่าบาท
เวลาเดินทางไปเมืองจีนเนี่ย
ค่ะเอามาแบบโฆษณากันสนุกสนุก
แต่ฝากเพื่อจะดูยอดให้ลูกค้า
คนไทยชอบโดนหลอก ซื้อหยกปลอมมา
ค่ะ
Jade for You เราเลย
แล้วก็ปักอันใหญ่เลสค่ะ
จัดให้นะครับในราคา
ทุกคนยังกดได้อยู่นะตอนนี้เขายังไม่ไล่เราออกกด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 
อันนี้บอกก่อนว่าราคา หยกแท้
ครับ
นะครับ
ยกแพ้พี่น้อยเอาหน้าลงมาหน่อย
ครับ
ราคาหยกแท้
สี่แสน
ต้องย้ำว่าหยก
นะครับ
700,000 ละแล้วก็สีดำ 700,000
แท้และสีแท้ด้วยนะสมัยนี้นี่หยกแท้แต่สีปลอมก็เยอะนะฮะ
เอ้าเหรอครับเป็นสี
อืม
ใช่
ยังไงครับ
สีย้อมย้อม
สีย้อมฮะ
สียอม
สี
คือใช้หยกจริงเนี่ยแต่ไปย้อมสี
อ๋อแต่สี
ค่ะ
ราคา
มันไม่
นะฮะ
700,000กว่าบาทแล้วก็
ได้สวยแบบนี้
ใช่ฮะ
ทำเขียนให้หน่อยว่าตะกร้ามีอะไรเขียนไว้
อันนี้คือเขาคัดจริงๆนะครับทุกคน
ใช่
ครับ
คัดแบบคัดดีมากๆ
เนื้อใสด้วยนะคือ เนื้อก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่สำคัญนะครับเวลา
หนูจดไว้เลยว่าอะไรมีสามตัวมีสามตะกร้า
ค่ะ
ครับ
เราดูแบบ
ไปขาย SP
สีกับเนื้อเนี่ยสำคัญนะครับ
แต่ไม่ถึงพัน
อันนี้มันมากทุกคนไปต้องไปศึกษานะครับว่าหยกเนี่ย
SP
ครับ
มันลึกมากนะทุกคน
ลูกค้าบอกเขาซื้อตอน 999
ได
นี่ไงเห็นไหม
หยกเหมือน้กันไม่ใช่ราคาเท่ากันนะครับผมบอกให้
เขา
แต่เรามีเวลาแค่ 3 นาทีไงให้
มีไหม
ใช่
ราคา
ขอโทษที่
ใช
พี่ๆที่
599
่
กด999 ไป
โอเคค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยอันนี้ต้องพิเศษจริงๆนะครับขอบคุณมากน่ารัก
ครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะตอนนี้ยอดขายไปได้3
มากจริงๆ
3 3ตัวนะคะได้ล้าน
ค่ะ
ครับ
กว่าบาทค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
เลิ
ครับ
ศ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมาก
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอาเลยถอดนี่กินเลย
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน เดี๋ยวเจสซี่จะโผล่มาเรื่อยๆนะคะ
อันนี้ให้คุณยูนี่ให้คุณยูใส่ใส่สวยใส่เลยใส่เลยขอให้หยกนำโชคนะ
เออขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ทุกคนต้องปรับสมดุลแล้วก็เติมพลังจะได้มีแรงไลฟ์แบบว่า
คะ มา อันนี้คุณยูค่ะ
ขอบคุณมากจริง
ทุกวัน
นี่เลยค่ะ
นะน้องบูม
ครับ
ๆขอบคุณ
โอเค
ส่งพลังนะคะ
ครับ ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ส่งพลังผ่าน
มากเลยครับ
ค่ะ
หยกนะคะ
ขอบคุณครับน่ารักมาก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับนี่เห็นเราทำงานเหนื่อยนะครับก็นี่ใช้หยกมา
เลิศนะ ปังปังปัง
ครับ
ปรับสมดุลร่างกายนะครับให้มีแรงทำงานต่อขอบคุณมากนะครับพี่น่า
เลิศ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
รักมาก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอ่ะ มาต่อไป
ทำคลิปไปผ่าหยกอีกนะครับชอบ
ครับ
ยูใส่สวยเลยใช่นะทุกคนมันเท่มากเนี่ยผมชอบมากเลย คนมันแพงมากนะเมื่อก่อนนะบ้านผมนะใครใส่หยกนี่คือรวยอ่ะเหมือนใส่ทองอารมณ์นั้น แล้ววันนี้ทุกคนได้ราคาที่แบบโคตรดีนะผมดีใจมากๆนี่ได้ใส่หยกแท้กันนะครับหยกแท้นะครับหยก7 for you ครับไม่ใช่แบบว่า no name นะ7 for you คือใหญ่มากนะครับใหญ่ต้นๆของประเทศเลยใช่ไหมพี่
ใช่ไหม
ก็ ที่สุดแล้วครับ
ใหญ่มาก
เออ
จะพูดว่าเป็น ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวหาว่าขิงนะครับก็ลองดูแล้วไปดูหน้าร้านได้เลยว่า7 for you นะครับขายอยู่ราคาเท่าไหร่นะครับราคาเดียวกันเลยเนี่ยสินค้าเดียวกันเลยเนี่ยไปดูนะครับเขาขายเท่าไหร่กับในไลฟ์เนี่ยโชคดีมากๆที่เอามาให้
โอ้โห
นะครับเดี๋ยวดูดซับ
มา ตัวต่อไปเป็นอะไรจ้า
ก็บอกอยากเห็นหน้าพี่พลอยชื่อจังอีกเอาพี่พลอยมาฝากสักหนึ่ง
โอ้
dialogue ครับ ฝากลูกค้าเลยลูกค้าคิดถึงก็บอกว่าพี่พลอยอยากให้อยากฟังพี่พูดอีก
โอ้ยได้ค่ะ
นะ
ได้อีกใช่ไหม
นี่นะครับ
เดี๋ยวจะกลับมาหาอีกนะคะก็
น่ารัก น่ารักมาก
ส่งพลังให้ทั้งคนไลฟ์แล้วก็คนดูด้วยนะเพราะเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ดู
อ้าว
ตีสองตีสามเราจะบอ
ดีดีมาก
ขายได้เท่าไหร่
กว่า
ล้านกว่าบาท
ได้ ใส่หยกเลี้ยงคะ
ยังเลย
เอา
มาน้องเจน
ค่ะ
ใส่เติมพลัง
นี่มา นี่จะบอกว่าเพิ่งได้ product ที่ทำของลูกอ่ะ
นั่งนี่ เหรอ
สบู่อ่ะใช่เรากดทัน
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เรากดทัน
ชอบไหมคะ
ใช่ก็วันนี้เอาให้ลูกอาบน้ำเรียบร้อยชอบค่ะหอมชอบกลิ่น
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากน่ารักมาก
สีชมพ
ออร์แกนิกมากค่ะดีมากเลย
ู เรากดทันด้วยคืนนั้นน่ะง่วงก็ง่วงแต่ว่ากดทันจ้ะดีใจมากๆอ่ะ
ไหนคะโยกอยากใส่บ้าง
เอาเนี่ย
นี่ค่ะ
เอาของผมก็ได้นะ
พ่อใส่สวยมาก
ได้แบ่งกันเนี่ยพี่นะ
นี่แม่ ปรับสมดุลปรับพลังอันนี้คือสีดำความสำเร็จสีเขียวก็คือร่ำรวยนะคะ
ขอบคุณครับสาธุ
ก็ขอให้ทั้งสองคนสำเร็จสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สาธุครับเช่นกันครับพี่
ดีเห็นความตั้งใจแล้วก็ รู้ว่าเหนื่อยเติมพลังนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ไหวค่ะไหว
ส่งพลังผ่านหยกนะคะ
ขอบคุณมากๆครับ
ฝาก7 for you ด้วยนะคะ
ไว้มาใหม่นะค
ครับ
ไว้มาใหม่นะคะเจอกันนะคะ
ะ
เออสวัสดีนะแม่
ขอบคุณนะครับ
เจอกันนะ
อันนี้คิวพี่พี่ดาราเราหมดแล้วใช่ไหม
ให้ราคาดีมากครับทุกคน
พี่พี่ดารา
สุขภาพแข็งแรงกันนะคะทุกคน
เช่นกันครับพี่บอยเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากนะครับ
เวลานี้แบรนด์สุดท้ายปะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวแบรนด์เดี๋ยวนี้นะฟังเขานะที่รักอันนี้แบรนด์สุดท้ายแล้วก็เราลงก่อน
เนี่ยเดี๋ยวลง
เดี๋ยวเราต้องรีบเคลียร์ลูกค้าก่อนที่ให้หมดรีบตอบแชทช่วยกันตอบให้หมดอะไรล็อกอิน